ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายภาครัฐจังหวัดสระแก้ว ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ข้อมูลณวันที่ 31 สิงหาคม 2568 งบภาพรวมทุกหน่วยงาน จังหวัดสระแก้ว ได้รับจัดสรรจำนวน 6,122.60 ล้านบาท มีการเบิกจ่ายจำนวน 4,845.11 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 79.13 ต่ำกว่าเป้าหมายไตรมาส 4 ร้อยละ 14.87 มีผลการเบิกจ่ายอยู่ในลำดับที่ 11 ของประเทศ และมีการใช้จ่ายจำนวน 5,032.44 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 82.19 ต่ำกว่าเป้าหมายไตรมาส 4 ร้อยละ 17.81 มีผลการใช้จ่ายอยู่ในลำดับที่ 48 ของประเทศ งบยุทธศาสตร์จังหวัดสระแก้ว ได้รับจัดสรรงบประมาณภาพรวมทั้งสิ้นจำนวน 232.91 ล้านบาท มีการเบิกจ่ายจำนวน 215.38 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 92.47 ต่ำกว่าเป้าหมายไตรมาส 4 ร้อยละ 1.53 มีผลการเบิกจ่ายอยู่ในลำดับที่ 2 ของประเทศ และมีการใช้จ่ายจำนวน 227.82 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 97.81 ต่ำกว่าเป้าหมายไตรมาส 4 ร้อยละ 2.19 มีผลการใช้จ่ายอยู่ในลำดับที่ 3 ของประเทศ เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี จังหวัดสระแก้วได้กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวน 925.83 ล้านบาท มีการเบิกจ่ายไปแล้วจำนวน 840.95 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 90.83 คงเหลือจำนวน 84.88 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 9.17 งบอุดหนุนเฉพาะกิจของอปท จังหวัดสระแก้ว ได้รับจัดสรรจำนวน 575.73 ล้านบาท มีการเบิกจ่ายไปแล้วจำนวน 474.57 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 82.43 และมีการใช้จ่ายจำนวน 488.14 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 84.79 คงเหลือจำนวน 87.59 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 15.21 สำนักงานคลังจังหวัดสระแก้ว ขอบคุณค่ะ